ค่ะคุณผู้ชมคะโรคเบาหวานนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ยอดฮิตอันดับต้นๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทราบสาเหตุของโรคเบาหวานกันก่อนเลยนะคะตอนนี้ปลายอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO นะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะสอบถามอาจารย์ถึงสาเหตุของโรคเบาหวานค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรคะกรรมพันธุ์หรือว่าวิธีการรับประทานอาหารการดำเนินชีวิตคะอาจารย์
ครับ ผมอะไรหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะคำว่าเบาหวานมันหมายถึงอะไรเบา
ค่ะ ถึงเรียกว่าเบาหวานใช่ไหมคะ
เบาก็คือปัสสาวะนั่นแหละนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เบาแล้วก็ออกมาหวาน
อืม
พอหวานเนี่ยเราจะเห็นนะมดมันไปตอมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เบาหวานแล้วเบาหวานมันเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุที่หวานผิดปกตินั้นก็เพราะว่าบริโภคอาหารของเรา
ค่ะ
มีอาหารหวานมากเกินไปหรือขณะเดียวกันก็การเผาผลาญอาหารหวานเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรในเลือดของเราเนี่ยมันจะควรจะมีระดับน้ำตาลปกติทุกคน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีเป็นเพราะว่ามีระดับอินซูลินที่มันแตกต่างกันไป อินซูลินก็คือฮอร์โมนซึ่งอยู่ในเลือด แล้วก็จะมีหน้าที่พาเอาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลในเลือดเนี่ยป้อนเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีที่บางคน มีอินซูลินน้อยนะมีน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลก็จะไปอยู่เหลืออยู่ในเลือดเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะมีอาการเบาหวานนะครับอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีอินซูลินอยู่มาก แล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่สามารถพาน้ำตาลซึ่งอยู่ในเลือดไปเลี้ยงตามเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายได้กรณีนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นในร่างกายแม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามอินซูลินมันไม่ได้ทำหน้าที่นั้น น้ำตาลก็จะอยู่ในเลือดแล้วก็เกิดอาการเบาหวาน ทีสาเหตุมันมาจากอะไรอินซูลินเนี่ย จะหลั่งออกมาจากตับอ่อนจาก beta cell ที่อยู่ที่ตับอ่อนนะครับซึ่งเป็นอวัยวะที่จะหลั่งอินซูลินแล้วก็เข้าไปในเลือดนะครับแต่กรณีคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ร่างกายของเรา มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง แพ้ภูมิตัวเองอย่างไรแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหลั่งสารต้านทานโรคสารแพ้ภูมิ สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือสร้างสาร TNF alpha แล้วก็ interferon gamma สาร2ตัวเนี่ยเป็นสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราแต่ในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันมากเกินไปมันก็เริ่มเป็นปัญหากับเราละ
ค่ะ
เป็นปัญหาอย่างไรสิ่งแรกที่มากที่สุดก็คือมันเริ่มไปทำลายตับอ่อน บริเวณที่มี beta cell ที่หลั่งอินซูลิน เมื่อตับอ่อนถูกทำลายถูกโจมตี การหลั่งอินซูลินมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็มีอินซูลินน้อยลง แน่นอนในที่สุดเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลมากขึ้นนะเราก็เป็นเบาหวาน
น้ำตาลมากค่ะ
เบาหวานประเภทนี้เนี่ยเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 คือเกิดขึ้นจาก ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีมากเกินไปและส่วนใหญ่มักจะเป็นกรรมพันธุ์นะฮะก็คือการทำหน้าที่ของอินซูลินน้อยจากการที่มีตับอ่อนถูกทำลายหรือทำงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าตับอ่อนไม่ถูกทำลาย มันยังหลั่งของมันเป็นปกติ หรืออาจจะหลั่งมากซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังเป็นเบาหวาน ก็เนื่องจากว่ามันมีการดื้อต่ออินซูลินนะ สาร 2 ตัวที่เราพูดถึง TNF alpha แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมา2ตัวเนี้ยที่ทำลายตับอ่อนเนี่ยบังเอิญมันไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย ไม่สามารถพาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ เมื่ออินซูลินถึงแม้มีมากมีน้อยก็แล้วแต่เนี่ยมันทำงานไม่ได้ น้ำตาลก็เหลืออยู่ในเลือดเยอะ เราก็เป็นเบาหวาน เบาหวานประเภทนี้เกิดขึ้นจากการดื้อต่ออินซูลิน นี่คือเบาหวานประเภทที่2นะครับ การดื้อต่ออินซูลิน เพราะฉะนั้นสาร
อืม
2 ตัว TNF alpha interferon gamma คือต้นเหตุสำคัญที่มีผลเสียต่อการหลั่ง อินซูลินนะครับ แล้วก็การทำงานของอินซูลินด้วย
ค่ะ
ในเม็ดเลือดขาวของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เรียก interleukin 17 มากเกินไป
ค่ะ
ไอสารส่วนนี้ นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าถ้ามันมีมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น เบาหวานเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมันมีเยอะ
ค่ะ
เราก็มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเบาหวานก็มากขึ้น แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องทำอย่างไรล่ะ สาร2ตัวแรก ที่จะโจมตีตับอ่อนและทำให้ดื้อต่ออินซูลินเราต้องลดมันลงมา สารตัวที่2ที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองมากเกินไปเราก็ต้องลดมันลงมา
ค่ะ
แล้วเราลดมันลงมาได้อย่างไร เราก็ใช้ สารสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก สูตรที่เราปรุงขึ้นมาแล้ว ให้อาสาสมัครรับประทาน4แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา15วัน
ค่ะ
เรามาดูกันคนที่คนกินแคปซูลแป้งในวันที่ 15สาร3ตัวนี้มันควรจะเป็นปกติเช่นนี้คนที่กินแคปซูลที่เราทำขึ้น
ค่ะ
วันที่15ตัวแรกคือ TNF alpha มันเหลือแค่
อืม
35% ตัวที่2เหลือ 60% นิดๆนะฮะตัวที่3
ค่ะ
interleukin 17เหลือแค่
อืม
50% สาร3ตัวที่มีปัญหาที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลง
ค่ะ ลดลงอืม
เพราะฉะนั้น อาการเบาหวานจะดีขึ้นไหม แน่นอนนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ช่วย ลดอาการเบาหวานนะครับข้อมูลวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้การโจมตีตับอ่อนก็ลดลงเพราะฉะนั้นตับอ่อนก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นอินซูลินก็หลั่งมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอินซูลินในเลือดก็มีมากขึ้นพาเอาน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายมากขึ้น น้ำตาลในเลือดก็มีน้อยลงก็กลับสู่ภาวะปกติอาการเบาหวานก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันไอ้ตัวที่2คือ interleukin 17ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการของเบาหวานนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในอาการของแพ้ภูมิตัวเองเมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองมันก็ดีขึ้นอาการเบาหวานโดยรวมก็จะดีขึ้น นี่คือ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
การกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
คือการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายหรือที่เรียกว่าภูมิ ให้มันสมดุลนะ
ค่ะ
เมื่อภูมิสมดุลเกิดขึ้นแล้วอาการเบาหวานของเราก็จะ ลดลงมานะครับและในที่สุดเมื่อมันเกิดสมดุลจริงๆเราก็จะดูแลสุขภาพของเราได้เหมือนคนปกติแต่ก็ต้องบอกว่า เราต้องไม่ลืมว่าอาการเบาหวานเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์
อืม
หลายๆคนจะเข้าใจว่ารักษาได้จริงๆมันรักษาไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่เราจะควบคุมมันได้นะฮะ
อืม
แล้วถ้ามันสำคัญอย่างไรอ่ะปัจจุบันมันก็มีผลิตภัณฑ์ซึ่งควบคุมเบาหวานอยู่ได้ลดเบาหวานอยู่ได้แต่เราก็มักจะได้ยินเนาะก็กินใช้ยามากขึ้นมากขึ้นเพราะเป็นต้องไปลดน้ำตาลในเลือดมากขึ้นมากขึ้นของพวกนี้เป็นของแปลกปลอมอ่ะเข้าไปในร่างกายมันก็ถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต
ค่ะ อืม
ตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมากๆในที่สุดก็เกิดภาวะไตวายนะครับ
อืม อืม
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเสียชีวิตจากไตวายไตวายมันก็ทำให้ตายไวนะฮะ
อืมค่ะ
ก็โอเคนอกจากนี้อาการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตก็คือโรคหัวใจนะฮะ
อืม
มันมาเป็นชุด การที่เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากอาหารที่เรากินได้สกัดออกมาแล้วเข้าไปแทน ผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดน้ำตาลได้
ค่ะ
มันก็ควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งปลอดภัยแล้วก็ช่วยชีวิตคนที่มีทุกข์ตกทุกข์ได้ยาก จากการที่ห่วงว่าสักวันหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะลดน้ำตาลได้สักวันหนึ่งไตของเราจะพังหรือเปล่า
อืม
สักวันหนึ่งจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นเกิดขึ้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าวิธีการวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ดูแลเบาหวานที่ถูกต้องที่สุด แล้วคณะนักวิจัยก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ แล้วก็อยากจะมอบให้เป็นมรดกของคนไทย
ค่ะก็จากที่อาจารย์ได้บอกเล่านะคะก็เป็นเรื่องของการปรับภูมิสมดุลนะคะกับปัญหาสุขภาพคือเรื่องเบาหวานนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะ